อ้าวหยิบ cat มาให้มาม่าสิ cat โอเค ไหน monkey monkey อยู่ไหนครับ monkey โอเค
ปะ
อ้าว rabbit rabbit อยู่ไหน rabbit อยู่ไหนครับ หยิบ rabbit มาให้มาม่าเลย โอเค อ้าว sheep
แกะ
อ๋อ sheep
แกะ
คือ
แกะแกะแกะ
อ๋อแกะแกะโอเคครับ dog
แกะแกะ
อ่า dog อยู่ไหน
แกะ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 
โอเค dog อยู่ไหน อ่ะเร็วๆ หยิบ dog มาให้มาม่าเร็ว D O G dog โอเค ขอบคุณครับ อ้าว chicken chicken อยู่ไหน อ่ะหยิบมาเลยครับ หยิบมาเลย ขอบคุณครับ จริงๆนี่คือ chick นะ แต่ว่าน้องกล้าแยกไม่ออกระหว่าง pig กับ chick โอเค ก็เป็น chicken ไปก่อน อ่ะ tiger tiger อยู่ไหน
แกะ
tiger อยู่ไหนนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ อ้าว giraffe giraffe อยู่ไหน เอาหยิบมาให้มาม่าเลย giraffe อยู่ไหนครับ อืมลีลารู้นั่นแหละแต่ลีลาใช่ไหมครับ อ่ะ lion โอเค อ้าว bird bird โอเค จะจะเสร็จแล้วเหลืออีกสองคำ เร็วๆครับ มา อืม อ่า โอเค duck duck D U C K duck
อืม
อ่ะหยิบดีๆ อันนี้ไม่ใช่ อันไหน duck แล้วอันไหน pig อันไหน pig หยิบ pig pig มา อ่า รู้นี่ แกล้งทำเป็นไม่รู้นะ อ่า duck อันนี้ใช่ไหมครับ อ่า
ปะปะปะ
ค่ะ อ๋อ เป็ด เป็ด อ่ะ มาจะถามลูกก่อน ไหนลองพูดยายๆสิ อ่ะ แล้วไหนลองพูดเป็ดสิ
อะปะ
ปะปะ
ปะ
อ่ะ
ปะ
แล้วไหนลองพูดแกะสิ
แกะแกะแกะ
อ่ะ แล้วส้ม
ตุ๊บ
อ่ะ no no
No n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 o.
แนนแนน
No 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 no.
อ่ะแล้วอากงพูดยังไง
Do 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 do.
กงพูดอย่างนี้เหรอ กงกง
Do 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 do.
อ๋อค่ะ
Do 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 do.
อ๋อค่ะแล้วอากง
Do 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 do.
แค่ไหนแล้วอากงแค่ไหน
Ha.
โอ้โหแล้วทำไมทำไมเวลาอากงมาไม่บอกอากงบ้างอะฮะ